เฮ้ยอร่อย
อร่อย มันคือน้ำพริก น้ำพริก น้ำพริก <chuckles>
ใครชอบผ้าคีริ้วมั้งครับผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่กินผ้าคีริ้ววัวเลยนะ
แต่
แต่พอผ้าคีริ้วแกะเนี่ย
ไม่กินนะ
อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวขนุนไหมข้าวเหนียวขนุน
不好意思，让你们久等了。
โอ้ โรบิกอ่ะเสื้อ ใหญ่มาก เว้ยแล้วเสียงเขาแบบอืดอืดอืดเลยอ่ะ
แต่มันดีแบบมันดีตรงที่แบบกินอะไรเราอันอย่างเงี้ยร้อนๆอย่างเงี้ยก็ดีนะ
เปิดคลิปเช้านี้ด้วยต้มเลือดแกะนะครับผม
เออต้มเลือดแกะ
นิดนึงแล้วกันตอนแรกว่าจะไม่เปิด
อร่อยดี
รสชาติก็
หนูว่าอร่อยดีนะ
อร่อยดีครับผม
อืม
ตอนแรกนึกว่าเป็น บัวเนาะเป็นเนื้อเนาะ
อืม
สรุปแล้วเป็นแกะนะเพราะว่าแบบเหมือนกลิ่นมันแตกต่างกันไป
อืมใส่ซีอิ๊วขาวอร่อยดีซีอิ๊วขาวเขาอร่อยดีนะ
อร่อยนะ
อร่อยมันอร่อยเจจริงๆอ่ะ
คือบางส่วนมันก็อาจจะมีกลิ่นบ้างซ่าๆบางส่วนมันก็แบบเนี่ยแบบไอ้ตัวเนี้ยผมว่าไส้
อืม
เนี่ยไส้เนี่ยน่าจะเป็นไส้นะอร่อยอยู่แบบมันเปื่อยๆดีอะ
หนูใช่ไส้เปลือกขอโทษนะวางตรงนี้ได้ปะ
อร่อยอร่อยไส้อร่อย แล้วเขาก็มีแบบผักดองมีให้ปรุง เดี๋ยวพาไปดู ร้านหน้ามหาลัยนะ เนี่ยเราสั่งเสร็จแล้วเขาจะมี
<chuckles>
ผักดองเนี่ยอันนี้เป็นเหนียวโลนะ
อ่า นี่มีผักอะไรด้วย
เออ
<chuckles> อยากลองชิมลองชิม
เป็นไงครับพริกดาบี้
อืม พริกทอดอร่อยดี ก็ดีมันคือพริกทอดเฮ้ยอร่อย พริกทอดไม่เผ็ด
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
นี่อ่ะพริกทอด
อืม
กรอบอร่อยดีอ่ะ
อุ้ยเธอ อันนี้มันคือ
พริกบ้านเราเหรอ
อร่อยอันนี้ก็อร่อย ลอง
กินกับข้าว
ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นแค่อยากให้ชิมเฉยๆน้ำพริกอ่ะ
เฮ้ยอร่อย
อร่อย มันคือน้ำพริก น้ำพริกน้ำพริก <chuckles> จะพูดว่าอะไรวะ
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก
น้ำพริกอ่ะ <chuckles>
เราได้พริกมาเพิ่มแล้วกับพริกทอดนะพริกทอด
เออพริกทอดอร่อย
หรือว่าพริกทอดจะมาจากที่นี่
ใช่ใช่
พริกทอดกรอบที่เห็นที่บ้านเราทำกันนะ
อืมอืมอืม แบบนี้เลย
กรอบกรอบๆเลยแล้วไม่เผ็ดละ
อืม
กินเป็นขนมได้เลย ใครชอบผ้าคีริ้วมั้งครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่กินผ้าคีริ้ววัวเลยนะ แต่พอผ้าคีริ้วแกะเนี่ย
แต่ ไม่กินนะ
กินได้เฉย
<chuckles> ดีใจด้วย
กุด น้ำเต้าหู้ครับ
อืม
สดชื่นเป็นน้ำเต้าหู้แบบไม่มีน้ำตาลเลยนะแบบเรียวเลย
อืม
เขาจะมีน้ำตาลให้ใส่แยกต่างหากนะ เฮ้ยเสียงเขาแบบอืดอืดอืดเลยอ่ะ
เออ
เออ อุ้ยมีเงียบด้วย
ตอนที่เรานั่งกินข้าวอะไรสักอย่างอยู่ที่ไหนไม่รู้เราก็ได้ยินเสียงนี้แหละ
เออ ลูกข่างจีนนะครับผม เป็นการเล่นลูกข่างจีนนะครับใช้แส้ฟาดนะ <laughs>
ฟาด ฟาด ฟาด
เราเดินเรื่อยๆนะมาจากด้านนู้นนะ จากที่เราพักอะครับผม นี่ครับหน้ามหาวิทยาลัย Yunnan normal university นะครับ ใหญ่อลังการไหม ข้างในตึกโคตรเยอะ ไป
ทางเดินน่าเดินดีเนาะ อันนี้
ผมอยาก เช่าไอ้เหมือนจักรยานไฟฟ้าด้วย ขี่นะเช่าไม่ได้มัน เบอร์หลักมันไม่ <laughs> ได้แบบว่าโรมมิ่งมานะ มันต้องใช้ OTP ต้องใช้ลงทะเบียนนะ ใครรู้ว่าทำยังไงบอกด้วยนะครับ มีหลายบริษัทนะที่เขาทำ
ใช่สีแดงสีเขียวสีม่วงสีอะไร
จอดเยอะเลย เนี่ยเขาจะมีเนี่ยเห็นไหม QR code บอกอยู่นะ เราก็สแกนเข้าไป ฟุตบาทก็ประมาณนี้ครับ ในรั้วมหาลัยนะครับผม เนี่ยป้ายรถเมล์ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงอีกแหล่งหนึ่งนะของมุมมหาลัยนะ แถวนี้ก็ของกินเยอะมากเลยครับนี่ผมเจอร้านไทยด้วยนี่ ยำไข่ดาวคอหมูย่างผัดผักบุ้งข้าวเกรียบกุ้ง ข้าวเหนียวมะม่วง เดี๋ยวผมไปให้ดูหน้าตาข้าวเหนียวมะม่วงนะ อ๋อนี่ไงข้าวเหนียวมะม่วงอันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง นี่ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวขนุนไหมข้าวเหนียวขนุน New Product โอ้เป็นเซตด้วยเป็นเซตด้วย โซนนี้ก็จะมีเบเกอรี่ถึง4ร้านด้วยกันนะครับอันนี้คือร้านแรกนะครับ ร้านชื่อว่าอะไรสักอย่างลันตาเหรอ มีร้านที่2นะฮะว้าวมีทาร์ตมาแล้วขนมปัง น่ากินมาก
นี่ได้นี่แล้ว ใหม่ๆเลย
ทาร์ตเหรอ
ยาก
เออน่ากินนะ
แต่เนี่ยเขาทำอันนี้อย่างเงี้ยนี่ไงไม่ใช่เดียวกันเขาทำ
ได้มาแล้วครับทาร์ต1ชิ้นจริงๆมัน 9.8 หยวนนะชิ้นละประมาณเกือบ50 บาทนะ แต่ว่าดาวี่ได้ลดเหลือ 6.8 ได้ เหลือประมาณ30 กว่าบาทนะ อ๋ออันนี้ร้านต่อไปนะฮะร้านที่3นะฮะว้าวโอ้ยตอนนี้มีเอแคร์ด้วย อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะครับ Red Works นะครับผม เป็นไงบ้างหน้าตา อันนี้มีของแล้วนะ
แต่ว่าต้องดูว่าเราจะถูกใจไหนนะคะ เออ
อันนี้เป็นไส้กรอกนะครับผม
เอาปะ
ซอสเศษนะ ไม่รู้อะครัวซอง
เออคือซองเล็กอ่า
จิ๋ว 3 ชิ้น 10 หยวน ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายนะครับพอดีผมมากิน
<laughs>
ร้านปลาร้านหนึ่งนะ
เออ
เห็นนี่อันนี้ก็คือเมนูนะเวลาเราสั่งนะ เอาไปแปล ว่าเป็นอะไรนะ
เออ
มันก็จะมีซับนรกนิดๆอ่ะแต่ก็พอมั่วๆได้เนาะติ๊กๆไป
เออ
ตอนแรกสั่งระดับความเผ็ดแบบว่าเผ็ดน้อย บอกครับบอกเผ็ดนะ เอานี้ไปเหอะบอก <laughs> เออไม่รู้จักไทกั่วเหรอวะ
<laughs> เอ้ยเธอไม่รู้จักไส้อั่วเหรอ ไส้อั่วกินเผ็ดนะเนาะเนาะ
เออ กินเผ็ดนะ อันนี้ครับหน้าร้านที่เรามากินนะ จะมีซุปนู่นซุปนี่ให้ติ๊กเลือกนะครับผม
ยิงยิง
แล้วก็ระดับความเผ็ดเนาะ
ยิงยิง
เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะกินได้หรือเปล่า <laughs> คือยาวีเขาชอบนะร้านไหนที่แบบคนเยอะๆเขาก็จะเข้าร้านนี้คนนั่งเต็มเลย
ได้สิปลา
มาแล้ว
อืม
โอ้ โซบิ๊กอ่ะเสื้อ ใหญ่มาก
โอ้
ดูชามดิ ชามเบ้งเลยอ่ะ ต้มปลานะครับผมปลากระดองเนาะ ต้มปลาหน้ามอนะหลังมอนะไม่รู้เหมือนกัน
ดูไม่เผ็ดอ่ะ
ดูไม่เผ็ดเนาะ
ดูแบบเออดู
ดูแบบโหลง easy อะ
แน่ใช่แน่เลย
เจอะไรแล้วเขาบอกว่านั่นไงก็เขาแนะนำแล้วก็ไม่เป็นไรนี่ ข้างล่างนี้คือผักล้วนๆนะปลาอยู่ข้างบน
บางทีเราก็อยากกินเผ็ดมั้งเดี๋ยวลองชิมก่อนชิมก่อน
ชิมสิเป็นไงบ้าง
อืมเปรี้ยวเปรี้ยวดีรสชาติอร่อยมาก
เปรี้ยวปะ ไม่เผ็ดเนาะ
ไม่เผ็ดเลยปะเรียกว่าน้ำแกงจืดดีกว่า
อ๋อโอเค อุ๊ยอร่อยอ่ะ
มันเปรี้ยวดีอ่ะ
คือเป็นเหมือนซุปผักกาดดองเนาะ
ซุปผักกาดดอง
ที่หนูทำให้ปลาเออเป็นซุปผักกาดดองปลานะ
ใช่ ใช่
อร่อยอร่อย แต่มีความมันระดับหนึ่งนะร้านนี้
อืม
เต้าหู้เอาไหมเอาเต้าหู้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ
ตูฟู
คุณจ้ะ
สั่งปลาให้ไหม
อืมได้แล้วจ้ะขอบคุณจ้ะ
แล้วข้าวนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบข้าวบุฟเฟ่ต์นะเติมเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้น ราคามันจะอยู่ที่170 บาทนะ2 คน ชามใหญ่มาก เหมือนเขาคิดเป็นตามหัว คนหนึ่ง 22 หยวน2
อืม
คน34 หยวน
อืมอืมอืม
3 คน48แล้วก็4 คน60 หยวนนะครับผม
ใช่ใช่
ปลาเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
เป็นเฟสใช่ไหม
เอาจริงปลาก็เหมือนปลาดอลลี่เลยอะรู้สึกว่า <laughs> แต่ว่ามันคือปลาหิมะ
อืม อืม อร่อยกว่าอร่อยกว่าดอลลี่ อืม อร่อยอ่ะดีตรงที่มันแบบเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวมันเปรี้ยวมันเปรี้ยวสะใจเหมือนละเหมือนบ้านเราอ่ะ
เปรี้ยวใช่ เปรี้ยวเลยเปรี้ยวเลยเนาะ
ที่นี่หาที่ของเปรี้ยวยาก อันนี้คืออะไรรู้มั้ย
ผักดองอ่ะผักอะไรสักอย่าง หัวไชเท้าเหรอ
มันก็กรุบๆดีนะ
อืม
อร่อยดี
เอาจริงอันนี้มันคล้ายๆเส้นมะละกออะเส้นมะละกอแบบว่า <laughs> กรุบๆอะแต่ว่ามันไม่ใช่หรอกมันเป็นผักดองอะไรสักอย่าง
แสดงว่าที่เราเลือกเผ็ดอะถูกแล้ว
อืม
แต่เขาแบบแค่เตือนเฉยๆ
กลัว
เออกลัวกินไม่ได้
กลัวกินไม่ได้
เขาไม่รู้จักไทกัวไง Very good เออ ใครรู้ว่ามันคือผักอะไร คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่รสชาติ texture มันจะออกกรุบๆเนาะ กรอบๆจ่ายเรียบร้อยนะมื้อนี้172 บาทครับประมาณ ร้านนี้ครับผม
อร่อยอยู่
อร่อยนะ อร่อยนะ
เอออร่อยอ่ะ
เออ คือเส้นเนี้ย ร้านโคตรเยอะ
เออ
<laughs> เนาะเหมือนใต้ตึกเนี่ยเยอะมาก เยอะแบบ ไม่รู้จะเยอะไง วัยรุ่น วัยรุ่น Yunnan normal university แล้วก็ผม เขาขายกันหมูกันอย่างนี้เลยอ่ะ
เออหมูเหมือนแฮมเหรอกลายเป็นทอดเนาะ
เออ ที่เรากินปะ
เออใส่ไม่เค็ม
หมูสองชั้นทอด เรห่อ40 กรัมนะครับผม ประมาณ15 บาทนะครับผม ที่บ้านเราเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะ อันนี้น่าจะเป็นรสโอ้โห รส spicy hot pot นะครับผม มาซื้อมาลองนะครับว่ารส เนื้อบาร์บีคิวนะ โอ้ โซนนี้ก็น่ากินครับดูแบบกล่องเกลิ่งแพ็กเกจดิ ได้เป็นรสเนื้อเหมือนกันอันนี้ กระป๋องละประมาณ45 บาทนะ45 35อันนี้ก็ไม่แพงนะ35 30 กว่าบาทครับกระป๋องนี้อันนี้มันเก็บได้ด้วยเนาะน่าซื้อแบบนี้ ตอนนี้ผมก็อยู่ชั้น8จากตึกห้องพักนะครับผม วันนี้เราจะมากิน น้ำวิตามินเหมือนน้ำวิตามินนะอร่อยอร่อย
อืม
อันนี้เป็นเบียร์พีชนะครับผมแอลกอฮอล์น้อยครับกินสบาย กาแฟกินพรุ่งนี้ อันนี้เหล้าขาว <laughs> นี่ไว้ไกลๆเลยนะแรงมาก นี่ฮะ เร spicy hot pot นะรส spicy hot pot รสเค็ม 50% นะอันนี้เป็นรสเนื้อนะครับผม กลิ่
กลิ่นที่เขาแบบ
นคือแบบที่อยู่ในแบบว่าถ้วยแบบพวกหม่าล่าอันเนี้ยใช่เลยอ่ะ แต่รสชาติมันอ่อนๆนะ
เหรอ กลิ่นแต่กลิ่นแบบอือหือ
สบาย รสชาติอ่อนๆสบาย
อืม
ใช่ไหม กลิ่นนำรสชาตินะ รสชาติไม่ได้แบบเข้มข้น เท่าไหร่ บ้านเรารสชาติน่าจะแรงกว่าความรู้สึก
เออบ้านเราเค็ม
ถ้าพูดเหมือนแบบเออนะบ้านเราเค็มเนาะอ๋อนี่ไงมัน ลดโซเดียม 50%
อืม
นี่ผมสั่งแบบลดโซเดียม 50% มานี่สั่งด้วย ไอกูเลยอ่ะ
อืม
อร่อยเลย
อ่ะ
กินมา ลองรส น่าจะเป็นรสเนื้อนะเนื้อบาร์บีคิวนะ เป็นแผ่นบาง แล้วก็ไม่แพงเลยนะ40 กรัม15 บาทอ่ะ ถูกนะ3 หยวนกว่า2.9 หยวนมั้งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดในคลิป
อืม
บ้านเรา20ไหม ขนาดนี้จำไม่ได้แล้วอ่ะ40 กรัมบ้านเรากี่บาทนะครับผมจำไม่ได้ละ อร่อย
หรอ
หอม
เฮียใส่กี่ช็อตคะ
นิดเดียวก็พอแล้ว
เฮียเฮียเป็น เหล้าผสมกับน้ำอะไรคะเนี่ย
นั่นน่ะ Energy Drink อ่ะเป็นแบบ
หนึ่งเป๊ก
จำไม่ได้แล้วว่าถ้าเป็นบ้านเราเรียกว่าอะไรโอ้ หนักอยู่นะ ที่มันเป็นรสบดบลูเบอร์รี่รสนู่นรสนี่อะไรเงี้ย
แล้วก็เติมใส่นี่กินเอาไม่ใช่
สตรอเบอรี่ ลองกิน
เฮ้ยกินได้เฮ้ยเตคือที่เขากินเหล้าผสมกับน้ำหวานเป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีรสชาติละ
อันนะ
เนอะ
เหมือนไม่มี
ใช่
ไม่รู้สึกเลยเลย สวัสดีตอนเช้านะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเมือง
กุ้ยหยาง
กุ้ยหยางกันนะครับผม
แต่ก่อนจะไปกุ้ยหยางเราต้องกินก่อน
อาหารเช้ากันนะครับคุณ
น่ากินน่ะของเธออ่ะของเราก็แบบ
ผมยักษ์กินเนาะเป็น เกี๊ยวนะครับเขาบอกว่าเกี๊ยวอะไรสักอย่างนะเกี๊ยวขนาดเล็ก แล้วของคุณดาวี่เป็น เนื้อใช่ไหมน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะ
อ่ะ มีเสีย
มีเสี้ยนเนื้อ
มีเสียน้ำมา
มีผักดองไปเติมอะไรมาพริกเหรอ
ไปเติมผักดองมา
อันนี้ก็เป็นกาแฟที่ซื้อมาเมื่อเช้านะ50 บาทนะ
อืมเออที่นี่
เขาเรียกว่ากาแฟอะไรครับ
อันนี้กาแฟลาเต้ที่นี่มีกาแฟที่ราคาไม่แพงดีนะแล้วถืออาจจะด้วยที่ว่าเพราะอยู่หน้ามหาลัยเนาะก็เลยมีกาแฟ
ใช่ ครับผม กาแฟนี้50 บาทประมาณ
อืม
เป็นเหมือนกาแฟที่ใส่ชามะลิอะครับผม
อ๋อเออใช่
ใส่มะลิ
จัสมินลาเต้
ส่วน อันนี้ก็ไม่แพงเนาะอันนี้ก็เป็นแบบสำเร็จรูปเหมือนทีเอ็นวัน
อันนี้ซื้อมาเผื่อเพราะว่าหลายวันก่อนอะเราเดินหากาแฟไม่ค่อยมี
ประมาณเท่าไหร่นะ4 หยวนเหรอ3 หยวน 3.8 ก็ประมาณ20
3.8 3.8หยวน
บาทก็ไม่แพงนะ
อืม เนื้อเขาเป็นเนื้อแบบ เนื้อแดดเดียวอะ อร่อยดี
เป็นเหมือนเนื้อสไลด์ที่เรากินที่แชงกรีล่าแล้วโซนที่ตัวเองนั่งไม่ใช่หรอ
ไม่อันนี้เป็นเนื้อปรุง เนื้อแดดเดียว อร่อยอยู่นะ มันเป็นเนื้อเหมือนเนื้อแดดเนื้อน้ำค้างอารมณ์ something อย่างนั้นอะ
ขอชิมซุป อร่อย
หนูว่าเขาทำซุปดี
ยืดดีแบบน้ำยืดแบบคลีนๆอ่ะ
อืม
เปล่านิดนึง
อืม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 
เนาะ ทั้งหมดนี่125 บาท
อืมอืมอืมประมาณนั้น
เกี๊ยวอร่อยมาก
เนาะ
แต่ร้อน
เอาไว้ก่อนก็ได้เอาไว้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน โคตรอร่อยอ่ะเหมือนคล้ายๆเกี๊ยวบ้านเราอ่ะมันถึงมันจะเล็กแต่มันแบบ
มันมีความหอมอ่ะ
มันกลิ่นหอมข้างในที่เขาหมักแล้วเขาก็แบบทำสดไง
ขอดูได้ปะ
กินดิ
อ๋อเหรอเขาทำสดเหรอป๊าป้า
หมายถึงแบบเขาอาจจะปั้นไว้แล้วแต่เวลาเขาเอาไปลวกให้เราปุ๊บเขาก็ลงตุ้ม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 ในน้ำของเขาเห็นวิธีการของจีน ร้านนี้เห็นคนเยอะ2 วันละเลยมาชิม อร่อยเนาะ
อืมอืมอร่อย
แต่ดูนะแต่นี้โอเคเลยอร่อยเลย
อืม
อร่อย ชอบเลย แล้วมีพวกเครื่องปรุงให้ด้วยนะ
อืม อืมอืม
เดี๋ยวพาไปส่อง นี่หน้าร้าน เขาบอกอันนี้มาแล้ว นี่นะเสี่ยหลงเปาอันนี้เสี่ยหลงเปาซาลาเปาเกี๊ยว นี่พวกพริกต่างๆนะ ว้าว อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ เป็นไงบ้างครับคุณดาวีเช้านี้
อร่อยค่ะ ชอบ เราชอบเมนูนี้ เราชอบแบบพวกมีพวกน้ำซุปตอนเช้าอ่ะเพราะอากาศมันเย็น
เกี๊ยวให้โคตรเยอะ
<laughs>
คือมัน60 บาทก็จริงนะ แต่ดูแบบปริมาณที่เขาให้ดิ เยอะมาก เป็นแบบ โอ้น่าจะเกือบ20 ชิ้นหรือเปล่า
อืม
10 กว่าชิ้นอ่ะเออเกือบ20อ่ะกินไปแล้วหลายชิ้นนะเนี่ยดูดิ
อืม
โคตรเยอะ
ค่ะ
มื้อเช้าโอเคครับ เดี๋ยวไปเดินทางไป จำไม่ได้ว่ากุ้
กุ้ยหยาง
ยหยางนะชอบงงว่ากุ้ยหยางหรือกุ้ยโจวอ๋อกุ้ยหยางนะโอเค
กุ้ยหยางมณฑลกุ้ยโจวไง
นั่งรถไฟฟ้ากันเหมือนเดิมครับ